สวัสดีครับ ตอนนี้ก็สมัครคนละครึ่งได้แล้วนะครับ แต่รอ สิ้นเดือน จะลองเติม ตังไปประมาณสัก 3,500ถ้าเราอาจจะเติมไม่เป็นเดี๋ยวให้ทางธนาคารเขาทำให้นะครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิต ที่ได้สมัครคนละครึ่ง ดีใจมากๆเลย ขอบคุณรัฐบาล สิ่งที่ผ่านมาก็วาจาใดที่ไม่สุภาพจงขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วย เดี๋ยวสิ้นเดือนเติมแน่นอนเติม 3,500โครงการคนละครึ่งได้แล้ว ดีใจมากๆ สมัครตั้งแต่เริ่มตั้งเวลาปลุกตี 5ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ทำกับข้าว แล้วก็ รอสมัคร ทำกับข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็รอสมัคร คนละครึ่งก่อนมาทำงาน ตอนนี้ก็สมัครเรียบร้อยแล้วครับ ดีใจมากเลย ที่สมัครสำเร็จ นอนไม่หลับตอนแรกตื่นมาตี 3มาแล้วตื่นนอนแต่หัวค่ำตื่นมาตี 3รอบหนึ่งเมื่อไหร่จะตี 5 6 โมงก็ตี กลัวจะไม่ทัน ก็ตื่นมาตี 5:30ก็ทำเตรียมตัวก็คือทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็ประมาณตี 5:30รอสมัครคนละครึ่งก็สมัครได้สำเร็จ ตอนนี้สมัครเรียบร้อยแล้วครับโครงการคนละครึ่งเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวเติมตังประมาณ 3,500 รัฐบาล ให้อีก 3,500 โครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวจะไป ช้อปปิ้งไป กินช้อปเที่ยวนะครับอยู่ในเมืองไทยยังไม่บอกนะครับว่าจะไปที่ไหนจังหวัดอะไร เอาไว้เดี๋ยวรอสิ้นเดือนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คือเริ่ม สอบถามทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ ก็เริ่มใช้ก็คือวันที่ 1 เดือนหน้า สิ้นเดือนเราเติมเงินเข้าไป 3,500 และเริ่มใช้ จริงๆก็คือวันที่ 1 เดือนหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังพักกินข้าวรับประทานอาหาร กินผัดหมี่ หมูแดง เวลาพักนะครับ คงไม่ว่ากันนะ ขออนุญาตหม่ำๆก่อนนะคะ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เฟสแรกอาจจะเฟสแรกนี่คือผมสมัครไม่ทันไงเพราะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ข่าวคราวอะไรเลย พอมารู้ล่วงหน้าปั๊บวางแผนว่าเขาเริ่มสมัครกี่โมงวันไหนกี่โมงอะไรก็ตั้งเวลาปลุกไว้เลย แล้วตั้งค่าแอปเตรียมความพร้อมทุกอย่าง ทั้งแอปกระเป๋าตังค์ ทั้งเวลาปลุก ทุกอย่างคือต้องพร้อมแล้วก็เปิดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วสาขา Impact เมืองทองธานี เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย